งานส่งปลูกต้นมั่งมีครับ สูงใหญ่ใบแน่น ส่งปลูกณบ้านหมู่บ้านระดาวัน ราชพฤกษ์ปิ่นเกล้าครับ
สวัสดีครับ สวนคุณต้นนะครับ วันนี้ก็มีงานปลูกไม้นะครับหมู่บ้านลัดดาวัลย์ราชพฤกษ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของพื้นที่ส่วนกลางเขานะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆนะครับ เป็นหมู่บ้านในฝันของหลาย ๆ คนเลย ถ้าใครที่มีพอจะมีสตุ้งสตังค์ถึงซะหน่อยนะครับ อันนี้ก็ บ้านหลังนี้เนี่ยเราก็จะปลูกต้นมั่งมีนะครับ ส่วนบ้านนี้เองนะครับ ถ้า ยังจำกันได้เรามีผลงานลงไปในวิดีโอคลิปแล้วนะครับ ที่เป็นระบุว่างานรื้อถอน ชุมแสงตายออกหนึ่งต้นแล้วก็ปลูกชุมแสงใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุมแสงรอบที่เรามาปลูกครั้งที่แล้วนะครับ สวยสดงดงามมากนะครับปลูกไปแล้วเมื่อประมาณสักสี่เดือนที่แล้ว เขียวสมบูรณ์นะครับ อันนี้ทีมงานของเรานะครับ วันนี้ก็ กำลัง เตรียมหลุมปลูกนะครับ โดยเอามั่งมีปลูกแทนต้นเหลืองปียทรต้นนี้นะครับ อันนี้เป็นชุมแสงนะครับของ ครั้งที่แล้วนะครับ ใบเต็มนะครับใบเต็มแข็งแรงดีมากเลยนะครับ โอเคครับส่วน วันนี้เองก็ที่จะปลูกเนี่ยมีขั้นตอนยังไงบ้างก็ไปติดตามชมครับส่วนคุณต้นนะครับ เรื่องต้นไม้เราเชี่ยวชาญครับ
งานส่งปลูกต้นมั่งมีครับ สูงใหญ่ใบแน่น ส่งปลูกณบ้านหมู่บ้านระดาวัน ราชพฤกษ์ปิ่นเกล้าครับ ต้นมั่งมีนี้นะครับ ความต้องการของลูกค้าคือ ต้องการปลูกทดแทน ไม้เดิมนะครับ คือต้นเหลืองปรียธรนะครับ อันดับแรกก็ต้อง ขุดไม้เก่าออกนะครับ ก็คือขุดตุ้มให้ได้ขนาดต้นมั่งมีเลย แล้วก็ใช้รถเครนยกต้นเหลืองปรียธรไม้เก่าออกได้เลยครับ เพราะในช่วงเวลาบ่าย ทางต้นเหลืองปรียธรที่มีความสูงไม่มากนะครับ ก็จะไม่บดบังแสงแดดที่สาดส่องตัวบ้านครับ ลูกค้าจึงอยากได้ต้นไม้ที่มีความสูงถึงชั้นสองครับ เป็นงานใช้ร่มเงาจากต้นไม้ลดความร้อนจากแสงแดดที่สาดส่องตัวบ้านครับ ท่านลูกค้าจึงอยากได้ต้นมั่งมีสูงๆเพื่อบดบังแสงแดดที่สาดส่องข้างบ้านครับ เป็นการปลูกต้นไม้ได้สองต่อครับ ต่อที่หนึ่ง เติมเต็มให้บ้านดูนุ่มนวลอบ ต่อที่สองได้ร่มเงา ร่มเย็น คลายร้อน ชมผลงานกันครับ
แล้วก็ กบหลุมปลูกนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอนสุดท้ายเป็นยังไงนะครับ สุดท้ายนะครับการทำงานขาดไม่ได้นะครับ ต้องทำความสะอาดกวาดให้สะอาดนะครับ นี่ก็เป็นมาตรฐานการทำงานของทางสวนนะครับ
ขอฝากผลงานไว้ครับ เพจไม้ขุดล้อมบ้านชะอมแก่งคอยสระบุรี เพจไม้ล้อมไม้มงคลไม้ขุดล้อม ช่องทาง YouTube รักสวน ชาแนล ดับเบิลยู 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 รักสวน ดอท คอม รักสวนเป็นภาษาไทยครับ ขอฝากงานด้วยครับ สวนคุณต้นเรื่องต้นไม้เราเชี่ยวชาญ ขอบคุณครับ